สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเช็คเสื้อให้ก่อนโอ้ยดูดีมากเลยนะคะ
แหม
พอคนมันจะรวยอ่ะ
พอรวย
ราศีมีนเหมือนกัน ก็คือรวยจากการแบบว่ารีวิวขายของคือทำมาทุกอย่างแล้ว
คือจริงๆแล้วบุ๊กโกะเป็นคนที่ชอบรีวิวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เวลาที่ใครส่งของอะไรมาให้รีวิวเนี่ยเราก็ช่วงโควิดเราจะรีวิวให้ฟรีเลย และสำหรับบุ๊กโกะบุ๊กโกะเป็นคนที่ดูแลตัวเองด้วยถูกต้องไหมเวลาที่จะรีวิวหรือไปขายของหรือไปเจอใครก็แล้วแต่ตัวมันก็ต้องหอมด้วยถูกต้องไหมคะบุ๊กโกะก็เลยต้องพกของดีๆติดตัวเอาไว้ นั่นคือมาดามฟินนั่นเองค่ะ จะไม่รวยได้ยังไงล่ะคะจะไม่รวยได้ยังไงล่ะคะจะไม่รวยได้ยังไง
เดี๋ยวฉีดถึงขนาดนี้ไม่เปลืองเหรอ
ไม่เปลือง เพราะอย่างที่บอกว่าเวลาจะขายของเราต้องอินกับสินค้า อย่างบุ๊กโกะเป็นคนที่ใช้จริง ๆ อย่างมาดามฟินเนี่ยบุ๊กโกะใช้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่รู้จักแรก ๆ เลย เพราะว่าแม่มดดำแม่มดดำแนะนำปกติพี่มดดำจะต้องเสียเงิน ซื้อผู้ชายตลอด นางบอกว่าบุ๊กเอาน้ำหอมมาซิเดี๋ยวจะจัดดูซิว่ามันจริงหรือเปล่า นางก็หยิบเนี่ยฟิน in Black ขึ้นมา แล้วฉีดที่ตัวมันเพิ่มเสน่ห์ตรงไหนด้วย พอเต้นป้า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 
กินออกกินออก
กลิ่นออกแล้วที่สำคัญเฮ้ยกลิ่นมันไม่ใช่เหมือนในขวดน่ะ มันเป็นกลิ่น signature ของนางเป็นเฉพาะตัวของนางพอมันถูกกับเหงื่อเราไง มันก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งกลายเป็นว่านางมีเสน่ห์เย้ายวน นี่คือหนึ่งเรื่องแล้วนะ อีกหนึ่งเรื่องที่หนูพิสูจน์ก็คือว่าหนูก็หยิบอีกกลิ่นหนึ่งขึ้นมา ที่พกเอาไว้ก็คือนี่เลยนี่มอร์ฟิน สีเขียว เพราะอยากให้เองดูแบบใสๆอยากให้มันดูแบบผู้หญิงแบบบริสุทธิ์ดูเก๋ๆไม่ใช่แค่สองกลิ่นนี้ ไม่ใช่แค่มอร์ฟิน
เขามีอีกหลายกลิ่นไม่ใช่เหรอ
เขามีอีกกลิ่นหนึ่งและผสมผสานกันได้ด้วย
เอามา
นี่ไง ฟิน in Love หนูก็ฉีดฟิน in Black ใช่ไหมกับฟิน in Love ผสมกัน เมื่อกี้เดินเข้ามาในสตูอย่างแรกรัศมีแขทักไม่ใช่ถามเลย พี่บุโกะตัวหอมมากเลยน้ำหอมของอะไร บอกทายมาสิคำแรกที่รัศมีพูดออกมาคือ counter brand ทั้งนั้น แต่จริงๆแล้วเป็นน้ำหอมแบรนด์ของไทยอย่างมาดามฟินอ่ะเดี๋ยวฉีดให้ดูเอานี้ก่อน
นี่
ฟิน in Black ผสมก่อนปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วผสมอีกกลิ่น
ผสมอีกกลิ่นหนึ่ง
มอร์ฟินดูสดใส
พี่ต้องการมอร์ฟีนมานานแล้ว
มอร์ฟินฟิน แล้วก็นี่ดูก็หนูหน่อย
อันนี้เราผสมส่วนมากจะแค่2กลิ่นมั้ยหรือว่าทั้ง3กลิ่นได้เลย
จริงๆ3กลิ่นก็ได้เลย
มันก็เหมือนที่เราไปเคาน์เตอร์แบรนด์นั่นแหละ
ใช่
แต่มันคือของเราใช่ไหมซึ่งราคามันถูกกว่า
ใช่มาดามฟินเนี่ยเขาได้มาตรฐานนะฮะใบ cert จากที่ IFRA ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
เขาเป็นชื่อเรื่อง
ไม่พอ
อยู่แล้ว
ถูกต้องหัวน้ำหอมเนี่ยนำเข้าจากฝรั่งเศส ดังนั้นทั้ง 3 ขวดนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยจับต้องได้ และที่สำคัญคนในวงการบันเทิงใช้เยอะมากแม่
นี่มีอะไรซ่อนอยู่อีกไหม
ไม่พอเท่านี้นะคะ
ยังมีอีกเหรอ
โหมีสิคะนี่คือโลชั่นน้ำหอมจ้า โลชั่นน้ำหอมตัวนี้นะคะ ต่อให้เราอ้วนหรือตัวใหญ่ อันนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะกลิ่นหอมไม่เหนียวเหนอะหนะและที่สำคัญกันแดดได้ด้วยจ้า นี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อโลชั่นเก๋มากหนูลูก ถูเลยแล้วหนูก็แม่ก็ทาที่ตัว ทาเลยแล้วก็ทาที่คอด้วยนะคะเดี๋ยวแม่ขอล้วงเสื้อนิดนึงนะคะ แม่ขอทาด้วยที่ตัวนะคะที่คอที่ตัว
เฮ้ยมันหอม
ถ้ากลิ่นตัวเราหอมความมั่นใจเรามา ต่อให้เราจะอ้วนจะผอมจะหน้าตายังไงก็แล้ว แต่พอความมั่นใจมาปุ๊บวันนั้นเราจะ confident ทั้งวันเลย
โอ้แล้วก็คือใช้ทั้งสองอย่างนี้ไปเลย
บุโกะใช้น้ำหอมก่อนสลับกันเพราะสามารถผสมกลิ่นได้ วันนี้มีมามอบให้พี่ลิงแล้วก็คุณไอซ์รวมถึงผู้เข้าศึก 12 ราศีทุกท่านด้วย
ขอบคุณครับ นี่
และถ้าสนใจง่ายๆเลยค่ะพี่ลิงค่ะคุณไอซ์ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ
จ๋า ครับผม
มีโปรโมชั่นไหมคะ
มีโปรโมชั่นค่ะเขาบอกว่าน้ำหอมนะคะ ทั้ง 3 ขวดนี้นะคะ รวมถึงโลชั่นน้ำหอมนะคะ เฉพาะรายการศึก 12 ราศีเท่านั้น ราคาแค่1,000 กว่าบาท
เฮ้ย
1,000 กว่าบาทหมดนี้5
เฮ้ย
บ้าบอ
ชิ้น1,000 กว่าบาท และที่สำคัญต้องสั่งซื้อในรายการเท่านั้น ถ้าเกิดอยากได้ add ไป add ไป บอกว่ามาจากรายการศึก 12 ราศีต้องซื้อในรายการเท่านั้น เพราะเดี๋ยวนี้ของปลอมเยอะมาก
มีปลอมเขาบอกว่าปลอมแม้กระทั่งรูปทรงทุกอย่างเหมือนหมดเลย
ถึงแม้ว่าปลอมจะคล้าย แต่พอฉีดแล้วปุ๊บเรารู้เลยว่าของปลอมดังนั้นซื้อในรายการดีกว่า
มันไม่ติดใช่ไหม